พามาดูรถเล็กบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น B2440S นะครับ 24 แรงกับเครื่อง4ล้อพวงมาลัย power นะครับ คันนี้รถปี 67 นะครับ เลขไมล์อยู่ 100 ชั่วโมงนะครับ รถก็จะสภาพเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเลยสีสันอะไรเดิมๆเลยนะ รถสภาพใหม่นะครับ ปีเดียวนะครับ รถปีเดียวนะครับ เลขไมล์แท้ 112 ชั่วโมงนะครับ 112 ชั่วโมงเนี่ยสีสันนั่นเขาเดิมๆนะครับ รอยถลอกไม่ค่อยมีนะครับ ชุดพลาสติกพวกนี้ไม่มีแตกนะครับ สติกเกอร์ก็จะอยู่ เดิมหมดนะครับนี่ยางหลังยางหน้าเป็นยางเดิมนะครับ กระทะล้อสีเดิมๆรถไม่เคยแกะเลยนะฮะตั้งแต่ซีล้อหน้าลูกหมากคันส่งอะไรพวกนี้เดิมๆแป๊บไฮดรอลิกเดิมหมดหัวนงหัวน็อตมาร์กอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยพวก ไอ้สลักอะไรพวกนี้ยังใสๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะติดชุดใบดันนะครับของคูโบต้านะครับตาช้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เป็นตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับ ตัวหนึ่งราคาผมเปิดอยู่ที่ 269,000 นะครับ ก็ประหยัดจากรถใหม่ไปเป็นแสนนะ รถเล็กนะครับ รถสภาพใหม่ๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับเนี่ยไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรก็อยู่ครบไม่มีแตกนะครับ ด้านท้ายเดิมๆไม่เคยแกะเลยนะครับ พวกซีล้อหลังทั้งสองด้านไม่เคยแกะเลยนะครับเนี่ยด้านท้ายเดิมๆนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่หารถเล็กๆนะครับ เอาไว้เข้าสวนนะครับ หรือว่าจะเป็นประเภทแบบไร่อ้อยนะครับ ถ้าเกิดจะไม่ได้ใช้ใบดันหน้าก็ถอดออกได้นะครับเนี่ยเอาสลัก สองด้านตัวนี้ออกนะครับ อ่ะเดิมทั้งคันแหละคันนี้นะครับ100 ชั่วโมงแท้เลขปี 67 นะครับ สวยๆเดิมๆ รถนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่มีลากไม่มีอะไรเลยนะครับ เสียงเครื่องปกติไม่เคกนะครับ น้ำนะครับ อย่างที่บอกประจำนะครับรถเล็ก ไอ้น้ำพวกนี้มัน รถมันเครื่องมันเล็กมันสั่นนะครับน้ำมันจะกระเด็นหน่อยเนี่ยแต่พอเราเร่งคันเร่งไปหน่อยก็นะนิ่งแล้วเห็นนะ บางทีลูกค้ากลัวเอ้ยน้ำกระเด็นน้ำตรงนั้นนี่คือรถมันรถเล็กนะครับเครื่องมันสั่นนะครับบางทีไอ้หม้อน้ำเนี่ยมันกระพือนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเลยนะครับ เนี่ยปั๊มน้ำปั๊มพัดลมนะครับหัวฉีดนะครับปั๊มเชื้อเพลิงนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเดิมหมดท่อนคลัตช์ยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ โอเคเลยนะครับรถสภาพใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองขับดูนะครับสำหรับตัว B24 นะครับ พวกจุดสัมผัสอะไรต่างๆก็ยังถือว่าดีเลยนะครับรถใหม่เลยแหละนะครับเนี่ยดูเสียงเครื่องเสียงอะไร นิ่มเลยนะครับ เวลาสตาร์ทเสียงได้สตาร์ทดิฟิวเลยนะครับเดี๋ยว ตัวนี้มันหน้า 9นะครับหน้า9นะครับจะมี1 2 3ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีช้ากลางเร็วนะครับหน้า9หลัง3นะครับเดี๋ยวผมลองไล่ทุกเกียร์แหละนะครับ เกียร์1นะครับเกียร์1 high ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power มันจะอยู่กับ B2427 นะครับ อ่ะ2นะครับ เนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยปกติเลยนะครับเบาๆนะครับ อันนี้3นะครับ3ไฮนะครับเกียร์สุดท้าย อ่ะนะครับ ปึ๊บนะครับ วงเลี้ยวแคบๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัดหญ้ากันนะครับคันนี้ อุปกรณ์จะมีใบดันหน้านะครับเป็นของตาช้างนะครับคูโบต้าติดรถมานะครับแล้วก็จะมี ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเป็นของ PSP แบบนี้แหละนะครับแต่ตัวมันจะเล็กกว่านี้นะครับ ตัวกล่องมัน1 เมตรนะครับที่จะให้นะครับแต่ว่าพวกกล่องเกิงเหล็กเหลือกอะไรมันจะหนานะครับแบบนี้เลยนะครับให้เป็นของใหม่ไปเลยนะครับ ก็ ราคาผมเปิดอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ ใบดันแล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะครับ ประหยัดจากรถใหม่ไปได้แสนกว่าบาทนะ ลองคิดดูนะครับรถแค่100 ชั่วโมงนะครับ ปีเดียวนะครับ หายไปแล้วแสนกว่าบาทนะครับ ก็ เดี๋ยว เหมือนเดิมแหละนะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าซื้อก็เดี๋ยวจะเช็ค ไฟให้นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เอาลูกใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทั้งหมดให้นะฮะน้ำมันคานหน้าผมเติมให้เช็คให้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็เหมือนกันนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ก็จะเช็คให้เติมให้นะครับ มันยังใสอยู่นะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะครับแต่กรองไฮดรอลิกผมเปลี่ยนนะครับกรองทุกอย่างผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับรถก็พร้อมใช้เลยนะครับสภาพใหม่ๆนะครับรถแท้ไมล์แท้นะครับ ปี67ไมล์100 ชั่วโมงนะครับใบดันตัดหญ้า 269,000 บาทนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 0994945351 นะครับหรือจะแอดไลน์ ID ก็ 0994945351 ถ้าไม่สะดวกมาดูนะครับอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็แอดไลน์วิดีโอคอลดูรถได้นะครับก็ชมรถจริงๆนะครับแล้วก็ อยากจะดูตรงจุดไหนเพิ่มเติมนะครับก็แจ้งได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ รถไม่เคยแกะรถมันเดิมๆนะครับมันดูง่ายนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูก็วิดีโอคอลนะครับคือก็จะได้เห็นรถจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ จะได้มั่นใจว่าไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ เพราะปกติถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มาดูก็วิดีโอคอลนะครับถ่ายรถถ่ายอะไรให้ดูแล้วก็จะถ้าเกิดลูกค้ามัดจำก็จะโอนเข้าบัญชีบริษัทพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ จะไม่ได้โอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลนะครับรถไปส่งไปถึงบ้านก็ค่อยจ่ายส่วนที่เหลือนะครับ ก็ฝากเขาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะหารถไถเล็กๆนะครับเอาไว้ใช้งานในสวนนะครับในไร่อะไรเงี้ยใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ